เกาะช้างใช่ไหม
พี่ตั้มเกาะช้าง
ขอบคุณคุณพี่ตั้มเกาะช้างด้วยนะคะ วันนี้น่ะเลี้ยงในการวันเกิดนะคะ วันนี้แม่หอยจะทำขนมจีนมื้อเช้านี่กะเฮ็ดอันกะเฮ็ดมันยากเร็ว แต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยจะทำขนมจีนนะคะ
อ๋อ นี่ไงมีคนมาช่วยทำ
มีคนมาช่วย เพราะว่าแม่แม่แม่นากับแม่หอยน่ะมันทำไม่ทัน เพราะว่าต้องขายของไปพร้อมกันไง
โอ้ยสุดยอด
อันนี้มีมีน้องๆมาช่วย
น้องๆนี่
มีน้องมาช่วยอันนั้นกับน้องนี่เบิ่งมันเฒ่าคืออย่างนี้
อืม <laughs> เออ
อืมเป็นน้องนี่นะ
โอ้ยถ้าให้ใส่เหมือนกันคือจะงามเนาะฝาแฝดเนาะ
บ่งามดอกจะมาฝาเฝดบ่งามดอก
เอา อันนี้อะไรนะ
ฮะอันนี้รสสุคน
อ๋อ ชื่อรสสุคนโอ้ยฉันมีแต่ชื่อเพราะๆ
รสสุคน ฮาลาตนะฮง
<laughs> แต่ก่อนจะต้องเดินสายประกวดแน่ๆเลย
เมื่อเมื่อนี้เขาว่าเขาไม่ได้ไปยังเขาก็เลยว่าอันอยากมาเพราะว่าทุกมือน่ะได้ยินแต่ข่าวว่าแม่หอยแม่หอยอันแจกของไง
เออ มันเหมือน
แม่แม่แจกว่าแจกเขาก็มาเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามาเขามาเล่นกับแม่หอยประจำ
อืม อืม มันเหมือนตัวต่อตัวผึ้งอะไรสักอย่างเนี่ยผึ้งน้อยอ่ะ
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้
เออ
ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ
ไหนพิษผึ้งอยู่ไหนตูดผึ้งอยู่ไหน อ๋อเหล็กในอ่ะ
<laughs>
<laughs> เหล็กใน โอ้ยเนาะ เหล็กเดือยผึ้ง เออเดือยผึ้ง โอ้ย เออ ต้องอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ย อุ๊ยวันนี้มันเข้าชุดหมดเลยแม่ ตั้งแต่สีเหลืองนะครับคลีโอพัตราลงมาเสื้อลงมากางเกงมันวันนี้วันนี้คือธีมธีมวันนี้คือที่สุด
แม่แม่ประกล้าศใส่ว่ามันมันเป็นลิกกิ่งบ่แม่มันเป็นถุงน่องอ่ะ
อืมแต่มันสวยนะ
แม่ก็เลย แม่ก็เลยใส่กางเกงขาสั้นใส่
เออ
ขาสั้นหีมันสิซอยให้อบฝน
<laughs> นี่นะครับอุ้ยสวยคลีโอพัตรานะครับวันนี้
ขี้เอว
อันนี้ผมแท้นะครับ
ผมเอออย่ามาดึงแห้งนะมันเจ็บ
<laughs> ผมจริงนะครับผมจริง
กับผมอีหลีเนาะมันมันยาวไว้ไว้เด
แต่ทำไมหน้าม้ามันเจิดเจิด
เอากระนามาขี้โอพัตตาเนาะ
อ๋อหน้าม้าคลีโอพัตรานะครับ
เออ
อากาศร้อนนะครับ
เนาะเก่งไม่ฮอน
อืม ไม่ ไม่ร้อนหรอ
แม่ไปตัดผมออกได้ไหม
ไม่ได้
แม่แม่จะตัดผมสั้นนะได้ไหม
เพิ่งเห็นน้ำยาขนมจีนหม้อใหญ่มากวันนี้
หม้อใหญ่ก็ก็ก็จะทำอันนี้เลยก็จะทำเจ
ทำไมทำหม้อใหญ่กว่าเดิม
เพราะว่า
อู้ เดี๋ยวเปิดหน่อย อุ้ยหม้อใหญ่คือใหญ่ตามหม้อด้วยนะ
ทุก ทุกวันน่ะมัน มันทำสองน้ำยาไง
ใช่
มันก็เลยหม้อบ่ใหญ่อันนี้ทำน้ำยาเดียวมันก็เลยหม้อใหญ่
มันก็เลยแบบเอามาเลยเนาะคือคือจัดเต็มเลยนะครับ
อัน เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ก็จะตักเดี๋ยวนี้นะให้แม่ให้แม่ใส่ชุดนี้ตักเลยไหม
อืม ใช่ใส่ชุดนี้ตักเลย
แม่ตักน้ำยาไปเลย
ตักน้ำยาเตรียมเลยนะครับ
กันนั่นแหละ
โอ้ย
นี่ยังก็